ที่นี่ห้วยกุ่มมาอาบป่ากันนะคะ น้องหมา
นี่ใช้เวลาเป็น นานแล้วนะ
มันก็เลยมีที่มาที่ไปของที่แบบว่าคำที่แบบว่าทุกคนจะจำได้เลย
อุ้ยนี่สวยจัง
อันนี้คือเขากลืนจนตายไปแล้ว อันนี้คือกำลังจะตาย
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
นี่คืออาการจะกำลังจะตายเหรอ
อันนั้นคือตายแล้ว
อ๋อ
อันเนี้ยเนี่ยครับกำลังจะ
อันนี้กำลังจะตาย
นี่ครับอาจารย์มาดูข้างหน้าน่ะจะชัด อันนั้นจะเห็นนี่คือเขากำลังกลืนละ
เขาโดน อะไรนะ
โดนต้นไทร
อ๋อ
อ๋อ นี่ไปละ
น้ำตาจะไหลแล้วเนาะ
ทรมานใช่ไหมเนี่ย
ถามว่าทำไมเขาถึงตายคือปิดมิดแล้วน่ะ ทั้งแสงทั้งน้ำเขาจะไม่มีนั่นคือนั่นแหละครับ
เขาก็จะตายอยู่ข้างใน
ใช่ครับ
ไทรก็จะเจริญเติบโต
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นต้นตะแบกครับ ต้นเปื่อยต้นตะแบก
เมื่อกี้พี่ใช้คำว่าอะไรนะคะ อะไรนะคะ กลืนเหรอคะ
ครับ
กลืน จนตาย
ครับ คือเขาจะหุ้ม คือเอาแบบพูดแบบว่าแบบผมเข้าใจคือว่ากลืน คือเขาจะหุ้ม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 ไปแล้วนี่คือทั้งแสงไม่มีแล้วก็พอฝนตกมาเขาไม่มีน้ำก็ไม่เข้าท่อลำเลียงน้ำมันคืออย่างนี้ แต่ถามว่า ต้นไทร เขาก็ไม่ใช่แบบว่าจะใจร้ายได้ขนาดนั้น เพราะเดี๋ยวจะต้องให้หัวหน้าประยุทธ์มาพูด คือจะมันจะมีที่มาที่ไปสองคำมีทั้งผลบวกทั้งผลลบ
ที่ไทรทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่ไทร
เขามีเหตุผลของเขาใช่ไหม
เรามีเหตุผลของการอยู่รอด
นั่นน่ะสินะ
เรามีเหตุผล
เราต้องยังไม่ตัดสินเขา เพราะว่าเขาต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง
พวกเองเยอะแล้ว
ที่เรายังไม่รู้ โอเค เราอย่าเพิ่งไปบูลลี่นางใช่ไหมว่านางใจร้าย นางมีเหตุผลบางอย่าง ใส่หุ้มตะแบก ตะแบกก็จะถูกกลืนเข้าไป
เอ๊ะ
อันนี้นั่นประตูหน้านี่ประตูหลัง
นี่มันยังเห็นยังเป็นต้นตะแบกอยู่ด้านในอยู่ คือเขากำลังทำอะไรอยู่กำลังอะไรเนี้ยแต่อันนี้คือเขาเรียบร้อยไปแล้ว
ต้นเก่าอ่ะต้น
นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นทีแรกที่เห็นเนี่ยคือนกจะเข้าไปก่อนนะต้นไทรเนี่ยนกก็จะรู้ว่ามันมีลูกแล้วมันก็เข้าไป แล้วไอ้พอนกเข้าไปปุ๊บชะนีก็เข้าแล้วลิงก็เข้า พอลิงเข้ากระโดดปุ๊บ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 เนี่ยผมไปกระโดดมาเนี่ยกิ่งมันกระเทือนใช่ไหมฮะลูกมันก็ร่วงลง
นี้นะครับมีชื่อว่าป่าสงวนแห่งชาติภูซำผักหนาม ภูซำผักหนาม
ภูซำผักหนาม
นะครับ
ภูซำปากหนาม
ภูซำผักหนามเดิมที่จนถึงปัจจุบันนี้แหละเป็นป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งอยู่ติดกับป่าภูเขียวนะครับอยู่ติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว เขตแดนแบ่งก็คือแม่น้ำที่เราจะไปในวันนี้ครับฝั่งด้านนู้นจะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวด้านนี้จะเป็นป่าสงวนแห่งชาติภูซำผักหนาม แล้วก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะผนวกให้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เพราะมันก็เป็นนโยบายของกรมที่จะผนวกป่าเล็กๆกันเนาะให้เป็นกลายเป็นป่าผืนใหญ่ เพื่อที่จะให้มันได้ 40% ของพื้นที่ป่าตามนโยบายคณะกรรมการป่าไม้แห่งชาติใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้พี่บอกผู้วานว่ามีประมาณสัก 34% ใช่ไหมครับยังไม่ถึง
ใช่ครับที่เหลืออยู่ตอนนี้
เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะพยายามหาป่าที่มันอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ดึงมาผนวกกันให้กลายเป็นป่า พื้นเดียวกันนะครับ ก็พื้นที่แห่งนี้ก็มีโอกาสที่จะผนวกเป็นพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวด้วยเช่นกันนะครับ สภาพป่าคำว่าภูเขียวก็คือก็มันเขียว
ครับ
นะครับ ที่มาของว่าภูเขียวก็คือสภาพป่าส่วนมากจะเป็นป่าดงดิบ
ที่มาของชื่อ
ดิบแล้งดิบชื้นป่าดิบเขานะครับ มองดูแล้วมันเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี เวลาขี่เฮลิคอปเตอร์ผ่านทั้งป่าภูเขียวปุ๊บนะครับในช่วงหน้าแล้งขนาดไหนขาดแคลนน้ำขนาดไหนนะครับ ป่าภูเขียวก็ยังคงความอุดมสมบูรณ์เป็นป่าที่มันเขียว ถึงเป็นที่มาของคำว่าภูเขียวนะครับ
อืม
ก็ มีสภาพป่าที่มีความชุ่มชื้น เป็นแหล่งกำเนิดแม่น้ำสำคัญอยู่3สายหลักๆ ที่ฝั่งทางด้านอีสานได้ใช้ประโยชน์นะครับ คือแม่น้ำลำสะพุง แม่น้ำพรม และก็แม่น้ำชีนะครับ ตรงเทือกเขาสันปันน้ำนะครับ น้ำส่วนหนึ่งก็จะไหลไปลงที่แม่น้ำป่าสักเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทางด้านจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อที่ล้านไร่นะครับเลขกลมๆของป่าภูเขียวก็จะเป็นที่รวมในเรื่องของความหลากหลายเนาะของสิ่งมีชีวิตทั้งสภาพป่าหลายชนิดครับ ป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณป่าทุ่งหญ้าป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้งป่าสนเขานะครับ ป่าดิบเขานะครับพวกนี้นะครับ เป็นกลุ่มป่าที่อยู่ในป่าภูเขียว ซึ่งบ้านที่มันมีความหลากหลาย มันก็นำมาซึ่งสัตว์ป่าที่มันอาศัยอยู่หลายชนิดเช่นกัน เพราะว่าป่าจะเป็นตัวที่ เป็นตัวกำหนดว่าสภาพป่าอย่างนี้จะมีสัตว์ป่าชนิดไหนมาอยู่เหมือนกับบ้านแต่ละหลังที่คนเลือกครับ มันก็มีสัตว์ป่าเข้ามาใช้ประโยชน์ที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งป่าไม้ในเมืองไทยทุกคนก็ทราบดีนะครับว่ามันมีป่าอยู่2ประเภทนะเนาะ ก็คือป่าประเภทที่ผลัดใบ กับป่าประเภทที่ไม่ผลัดใบใช่ไหมครับ ป่าประเภทที่ผลัดใบก็คือหน้าแล้งโกรนทั้งหมดทั้งป่า
อืม
ทิ้งใบพร้อมกันทั้งหมดเหมือนกับป่าผืนนี้ครับ ทั้งป่าเต็งรังทั้งป่าเบญจพรรณที่นี่พอถึงหน้าแล้งที่มันขาดแคลนน้ำน้ำมันมีน้อยความชื้นมันมีน้อยปุ๊บต้นไม้มันต้องสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตด้วยการทิ้งใบลงมา เราก็จะเห็นป่าที่นี่ก็จะแห้งโกรนไม่มีใบไม้เลย มาดูประมาณสักช่วงเดือนมกรากุมภาถ้าฝนไม่มาอีกก็ที่นี่ก็จะแห้งนะครับที่ไม่มีความเขียวขจีของใบไม้ แต่ถ้าเรามองไปด้านฝั่งด้านนู้นที่เราไปจุดที่เราถ่ายรูปกันตรงอ่างเก็บน้ำด้านนู้นเป็นป่าดงดิบ ป่าดิบแล้งเขียวทั้งปี นะครับทำไมมันแตกต่างกันขนาดนี้มันอยู่ใกล้กันแค่นี้
ป่าดิบป่าดิบเลยครับป่าดิบแล้ง
ครับ ดิบแล้งครับ มันแตกต่างกันโดยมีลำน้ำสายเล็กๆกั้นอยู่มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยทางด้านแวดล้อมที่เป็นตัวกำหนดว่ามึงต้องเป็นป่าเต็งรังเป็นป่าเบญจพรรณ ด้านโน้นเป็นป่าดงดิบที่ไม่ทิ้งใบที่ไม่ผลัดใบเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีดังนั้นปัจจัยทางด้านแวดล้อมก็จะเป็นตัวกำหนดในเรื่องของการอยู่ของสิ่งมีชีวิต รวมถึงป่าแต่ละชนิดที่เราเจออยู่นะครับทีนี้ก็จะเป็นป่า ด้านนี้ก็จะเป็นป่าที่เป็นป่าที่ผลัดใบ นะครับมีป่าเบญจพรรณกับป่าเต็งรังหลักๆด้านนี้เป็นป่าเบญจพรรณ ที่มีต้นไผ่เกิดขึ้นที่เรามุดไผ่กันมาที่ชีวิตไม่ยอมก้มหัวให้ใครสุดท้ายต้องมาก้มหัวให้ไผ่ นะครับซึ่งไผ่ก็คือมีคนบอกว่ามันธรรมดามากไม่ธรรมดาครับไผ่เป็นต้นหญ้าที่สูงที่สุดในโลก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เป็นต้นหญ้าที่สูงที่สุดในโลก
ท่านอยู่กับ ท่านอยู่กับต้นหญ้าที่สูงที่สุดในโลก ต้นหญ้าจะเป็นข้อเป็นปล้องใช่ไหมครับไผ่ก็เป็นข้อเป็นปล้องแล้วก็มีใบเรียว
เป็นต้นหญ้า
leaf shape เป็นแบบ linear แบบใบข้าวครับก็เป็นรูปร่างของพืชตระกูลหญ้าที่สูงที่สุดในโลกดังนั้นครัวแห่งโลกก็คือไผ่นี่แหละ
ครับ
อืม
เราได้ใช้ประโยชน์จากไม้ไผ่นี่สารพัดเลยจนมีเพลงหนึ่งที่ชาวค่ายร้องไม้ไผ่นี่มีประโยชน์หลายอย่างอย่าไปตัดมันถิ่มหลายเด้อน้องพี่เฮ็ดอีหยังก็ได้ร้องได้ทั้งคืนเพลงนี้
หนูกำลังเคยได้ยินมื้อนี้ล่ะ
ใช่ไหมเอาชี้มาที่โอ้ทำกระด้งทำคอกสัตว์ทำนู่นทำนี่
อ๋อ
จนถึงสุดท้ายใครตอบไปไม่ได้ปุ๊บโดนเกมทำโทษ
อา
อย่างเงี้ยนั่นคือไม้ไผ่ก็สารพัดในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากชาวบ้านใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เดิมทีเราใช้ไม้ไผ่ทำเป็นคอก ทำเป็นที่อยู่เนาะนะครับมีลำไม้ไผ่แล้วก็
ทำเป็นเตียง
ทำบ้าน
มีหน่อที่มันกินได้
ครับ
นอกจากคนใช้ประโยชน์แล้วสัตว์ป่าก็ พี่ช้างก็ชอบกินใบไผ่
ใช่ครับ
ทำเป็น
นะครับ
ใช่ครับ
ตอกใช่ไหม
กินเป็นอาหารนะครับ
อืมทุกอย่าง
ทำมัดข้าวต้มมัด
ดังนั้น ในป่าเบญจพรรณก็ในภาคอีสานก็จะเป็นเบญจพรรณไผ่ที่เป็น
เริ่มเห็นของกินแล้ว
ใบมันเล็ก
ไม้เด่นนะครับแต่ถ้าไปทางภาคเหนือจะเป็นเบญจพรรณที่มีไม้สัก
อืม
ทางเหนือก็จะไม่มีต้นไผ่แล้วจะเป็นต้นสักแทนสร้างแหล่งอาหารให้กับสัตว์ป่าที่จะมีหญ้ามีไผ่แล้วมันก็จะมีพืชที่ต้นไม้ที่ท่านเห็นนี่แหละฮะ
เห็นไหม
ที่มีต้นตะแบกอยู่ข้างใน
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีต้นไทรที่มัน
ไฟโอบล้อม
โอบล้อมอยู่นะครับ
แล้วอย่างดินโป่งเรามีไหมคะ
ต้นตะแบกก็คือ host นี่แหละครับเป็นบ้านเนาะ
อ๋อ
ครับส่วนต้นไทรที่มันเกาะอยู่ก็คือ ถ้าบอกว่าพาราไซต์หรือเปล่ามันก็ไม่น่าใช่เพราะมันไม่ได้ดูดกินน้ำอาหารมันไม่ได้เจาะเข้าไปกินน้ำอาหารจากต้นตะแบกแต่ว่ามันเพียงแค่มา
พึ่งพากันเนาะ
อาศัย
โอบรัด กระบวนการก็คือมันอาจจะมีนกมีกระรอกมีกระแตที่มันกินลูกไทรอะครับแล้วก็ไปนั่งจีบกันอยู่บนคาคบไม้คุยกันไปคุยกันมาปวดอึ
ไปไป
ก็อึตามคาคบไม้
ครับ
เนาะแล้วก็มีลูกไทรอยู่ในอึนั้นด้วย
ครับ
นะครับพออยู่คาคบไม้ปุ๊บมีสิ่งแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการเกิดของชีวิตนะครับต้นไทรก็เริ่มงอกขึ้นมา เพราะว่าตราบใดที่อ่างน้ำอยู่บนคาคบไม้มันมีความชื้นนั่นแหละคือที่ให้ชีวิต ถ้าไม่มีน้ำก็เกิดไม่ได้ ใช่ไหมครับต้องมีความชื้นมีน้ำมันก็เริ่มที่จะงอกขึ้นมา พองอกปุ๊บโดยอาศัยน้ำที่มันอยู่ตามคาคุกไม้นี่แหละสิ่งที่มันจะต้องคิดอันดับแรกก็คือทำยังไงจะพยายามพุ่งลงพื้นดินให้มากที่สุดเพื่อที่จะหาอาหารเองได้ ดังนั้นคือมันไม่ได้ไปเจาะ กินเนื้อเยื่อน้ำท่อน้ำท่ออาหารของ host นะครับมันพยายามหยั่งรากลงมา ขณะเดียวกันใบก็พยายามที่จะชูขึ้น ชูขึ้นจนเวลาผ่านไปนานหลายปีมันสามารถโอบรับต้นที่เป็น host รอบมิดเลย ใบก็โผล่ขึ้นเหนือลำยอดของต้นที่มันเกาะนะครับจนอีกไม่นานครับต้นที่เราเห็นอยู่ต้นนั้นนะครับอีกไม่นานครับต้นตะแบกที่เป็น host ก็จะตายไปเหมือนกับต้นนี้แหละต้นนี้คือ host ตายไปแล้ว
ใช่ครับ
ตะแบกตายไปแล้วครับ เราจะมาดูกันอีกสัก100 ปีนะครับ อีก100 ปีเราจะมาดูที่นี่กันว่าต้น host ที่อยู่
ใครจะจองมั้ง
ใครจะยังอยู่
ไม่มีชีวิตอยู่
เราก็อาจจะเคยมาดู ก่อนที่มันจะเกิดก็ได้นะตอนนี้ก็กลับมาแล้ว100 ปี
100 ปีมาดูรอบหนึ่งครับ
ถูกไหมอาจารย์เสิร์ช
ต้น host
เราอาจจะมาอยู่ที่นี่ก็ได้ในอดีต
อ๋อ ทางชัน หอบ หอบเป็นหมาหอบแดด วิดีโอค่ะ โอ้ย กินข้าวอร่อยแน่
บอกอาจารย์หมอ
จ้ะ
อิจฉาไหม
อาจารย์พลาดละไม่ได้
อาจารย์พลาดแล้ว
อาจารย์ไม่ได้มาเหนื่อยด้วยกัน เพราะรอบนั้นมาอาจารย์หมอก็ได้ไม่ได้มาเดินเส้นนี้
เดินนะ
ไม่ค่ะ ไปแค่ตรงที่มีน้ำ
โอ้ยอาจารย์หมอ
อะไรนะคะ
Crustose
Crustose
C R U S T O S E crustose เป็นแผ่นเป็นแผ่น
Crustose
crustose lichen
lichen แต่สวยมากเลยค่ะ
พวก foliose lichen พวกนี้มันก็จะมีเซลล์ที่มันใหญ่ขึ้นแล้วมันแกะออกง่ายขึ้นขึ้นมาจาก
อย่างนี้มันหนึกแน่นเลยเนาะ
นั้นเป็นพวก foliose lichen นะครับ
น้ำเขาใส่อะไรมา
Crustose foliose แล้วก็อีกที่หนึ่งคือพวก fruticose
เจอตามห้างครับเป็นคนเตะเราด้วย
ข้างหลังข้างล่างมีเลขไหม เราไม่ใช่สายมูกัดหูนะ
เขาอันนี้เขาเรียกว่า
มันจะกัดหู
เขาเรียกว่าเต่าอะไร
เต่าบกเต่าป่า
เต่าบก
อ๋อ
เขาครับ
วิทย์ คะ ครับ ก่อนอะไร ดีงาม มาพักกินข้าวกัน น้ำตกตู้รถไฟเหรอ มาก นี่ผู้ร่วมเอาเท้าลาน้ำ มือไม่พาย ยาวเท้าลาน้ำค่ะ วิดีโอนะคะวิดีโอน้องป๊อมมานั่งเอาเท้าลาน้ำกัน อันนี้มือถ่ายอยู่ไม่ใช่มือไม่พาย วิดีโอนะคะ
สวยสดใสมากเลยค่ะ
หมายถึงคน
คนด้วยอากาศสดชื่นค่ะ
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้ว
กินข้าวอิ่มแล้ว
นี่
6 องศา
เต่าไหมครับ เต่าภูเขา ครับต้องกลับไปใหม่นะ
เราได้ถ่ายรูปคู่กับน้องเต่าด้วยมินค่ะลูกเต่าออกมา น้องเต่าออกมา ได้พูดได้เล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อย
ข้าวเต็มปาก อร่อยมาก
เป็นการกินข้าวแกง หย่อนขานะคะ
เป็นไก่ทอดที่อร่อยมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าเหนื่อยนะคะเหนื่อย ก็เลยอร่อยวิวหลักล้านค่ะ ไม่ได้เอากาแฟมาดิฟ
แช่เท้าด้วยค่ะ
ใช่ นี่นะคะ ข้าวแกงหย่อนขา ความรู้สึกค่ะคุณเป็นยังไง พูดไม่ได้ข้าวเต็มปาก <laughs> มาถามอะไรตอนนี้ <laughs> บรรยากาศดีมากค่ะนู้นคุณออมอยู่ไกลๆคุณออมกับคุณนาซูมแอบซูม
หารกำไรกันแล้วก็ให้เงินมา
แอบถ่ายวิดีโอค่ะแอบถ่ายวิดีโอ อร่อยไหมคะ
ไม่นิดหน่อย
นี่บรรยากาศนะคะ
เรื่องใส่ตัวอยู่ดีเนื้อดี
มากินข้าวแกงกัน อยู่ริมน้ำตก วิดีโอนะคะแอบถ่ายไว้นะคะ แต่ละคนกินข้าวอิ่ม